ALTO นะครับ ALTO นะครับ เครื่องนี้มันไม่ได้ใช้นานแล้วไม่รู้ว่ามีตัวไหนเสียบ้างนะท่าน มี2ตัว ตัวนี้สวยกว่า ตัวนี้ไม่ได้ใช้นานก็คงจะนานจริงๆนะครับฝุ่นเยอะเลย อาจจะเป็นอะไรจวดๆจ้าๆแล้วก็คงจะต้องแกะออกมาทำความสะอาดนะเพื่อนนะสำหรับในส่วนนี้นะครับ อันดับแรกนี่คงจะต้องลองดูก่อนนะครับว่ามัน เป็นอะไรบ้างนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้นาน พอไม่ได้ใช้นานก็น่าจะถือมาเลยหรือว่ามัน นี่ไหมโอ้โห <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับมันหยุดโควิดไปเพื่อนช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่ปีใหม่นะเพิ่งได้ใช้เนี่ยเมื่อออกพรรษาเนี่ยนะครับเพิ่งมีหมอลำเพิ่งมีคอนเสิร์ตเพิ่งมีการร้องเพลงบันเทิงได้ นะครับ หม้อแปลงตัวนี้เป็น18โวลต์ AC นะ หม้อแปลงถูกต้องนะครับ18โวลต์ AC นะครับรูปแบบนี้นะครับ ที่เป็น switching 18โวลต์นั้นอันนั้นไม่ได้นะครับมันเป็น DC พวกนี้ต้องเป็นหม้อแปลง18โวลต์ AC นะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้การเลย ไม่เห็นมีไฟเข้าเลยนะ โอ้เข้าอยู่เข้าอยู่ปลั๊กไม่แน่นเลยครับ อาจจะใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันไม่สะอาดนั่นแหละมั้งหรือยังไงเนี่ย สวิตช์กดก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดีอยู่นะนี่นะครับ เป็นแบบนั้นนะครับมิกตัวนี้ <laughs> เก็บไว้นานจริงๆเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องลองเสียงก่อนดังหรือเปล่านะครับ นิยมมากเลยนะครับนะสำหรับในส่วนของมิกตัวนี้ ดังอยู่นะครับแต่จวดจ้าดหน่อยนึงนะครับแถววอลลุ่มนี่แหละนะครับแต่ว่ามันไม่พร้อมใช้นะครับ เนื่องจากว่ามันสกปรกมาก ฝุ่นพวกนี้ก็สกปรกมากเลย ก็เลยต้องทำความสะอาดนั่นแหละนะครับ บางครั้งบางทีนี่การทำงานมันไม่ใช่ว่า มันจะเสียแล้วลูกค้าเอามานะบางทีมันก็ใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ลูกค้าบอกว่ามันไม่สวยอะไรเงี้ย ก็เอามาปัดปัดฝุ่นหน่อยนะครับ นี่เราก็ถอดพวกนี้ออกนะครับ ทีนี้ก็ปัดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนการบริการ แต่ว่ามันนานอยู่นะครับนี่เวลาเราซ่อมพวกนี้ใช้เวลานะครับ ยิ่งถ้าเป็นมิกตัวใหญ่ๆพวกนั้นนะครับ มันจะต้องมีรายละเอียดเยอะมันไม่เหมือนซ่อม PM นะ PM มันมีร่องเดียว พวกมิกพวกนี้ก็เปรียบดังพวก PM นั่นแหละนะครับ แต่ว่า PM มันจะมีช่องเดียวอย่างเงี้ยนะครับมีทุ้มกลางแหละลักษณะของการที่ผมแกะออกมาผมจะแกะหมดเลยแกะมาดูนะครับ แกะมาดูเล่น ข้างล่างมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ต้องแกะหมดเพราะอะไรเพราะว่ามัน ไม่เห็นอะไรเลยนะครับรุ่นนี้มันไม่มีอุปกรณ์อะไรมาก นะครับ ก็จะมีอยู่อีกด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องแกะแบบนี้นะครับ นี่ก็ใช่หมดเลยนะครับพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้ฝุ่นเยอะๆเนี่ยเพื่อจะแกะด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแกะด้านนี้ก็ได้ครับได้หมดเลยนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับชอบแกะด้านไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับ นี่ก็คือลักษณะนะครับ ถ้าจะหมุนด้านล่างก็ได้ด้านบนก็ได้นะครับ ถ้าด้านล่างมันเป็นสนิมมันเป็นอะไรมันหมุนไม่ออกแล้วก็หมุนด้านบนก็ได้ นะครับ สำหรับหม้อแปลงนะครับของเครื่องรุ่นนี้นะเป็น 18 โวลต์ AC นะครับ เพื่อนบางคนก็ไปหา หม้อแปลง 18 โวลต์แต่มันเป็น DC มาใส่มันไม่ดังนะครับไม่ดัง ตัวนี้ต้องเป็น 18 โวลต์ AC นะครับ หม้อแปลงจะเป็นตัวหนักๆนะครับเป็นหม้อแปลง EI นะครับเป็นหม้อแปลงขดลวดนะครับไม่ใช่หม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับ เพราะว่าสร้างความปวดหัวมามาก <laughs> นักต่อนักแล้วล่ะสำหรับหม้อแปลงที่เขาจะเขียนบอกนี่ครับ 18 AC เนี่ยอยู่นี่นะครับเป็น AC นะครับ ทีนี้มันหลุดออกมาหรือยังล่ะทีนี้ มันจะมีน็อตอยู่ด้านล่างอีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะพออยู่ตรงนี้มันแกะยากหน่อยก็แกะด้านบนนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแกะตรงนี้ผมก็คิดว่ามันจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์มันอยู่ตรงนี้มันต้องเนี่ยเขาติดกาวด้วยนะครับติดกาวด้วยหมุนลำบากหน่อย ถ้าแกะตรงนี้ผมก็นี่เลย แล้วแต่ความสะดวกนะตัวนี้ เรามาแกะดูนะครับเห็นไหมครับ มันไม่เพียงแต่ว่าด้านนอกมันมีฝุ่นด้านในมันก็มีด้วยอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าอยากให้ปัดฝุ่นให้หน่อย เครื่องใช้งานได้อยู่นะครับเป็นจุดๆจ้านๆหน่อยก็จะถอดวอลลุ่มพวกนี้ออกมาล้างแค่นั้นแหละนะครับ นี่คือภายในนะครับ นี่รู้สึกว่าจะได้ซ่อมลงไปแล้วมั้งนี่ครับ พูดถึงนะครับหลายอาการอยู่แล้วมั้งเนี่ย นะครับเห็นไหมครับด้านในเป็นแบบนี้ การปัดฝุ่นก็ไม่มีอะไรมากนะใช้ลมเป่านะใช้ลมเป่าใช้แปรงในการปัดออก ก็สะอาดแล้วนะครับตัวนี้ ไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรมากมายไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็แค่ แปรงมาปัดนะครับแล้วก็ลมเป่าๆออกก็สะอาดแล้วแหละนะครับ แต่ในส่วนของวอลลุ่มนี่ก็ จะมาพิจารณาอยู่ว่ามันจวดจวดจ้าๆนี่ จะได้เปลี่ยนหรือว่าแค่ล้างก็พอ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดแบบนี้ถอดสายได้นะครับนี่ถอดได้เขาทำเป็นให้ถอดดีมากเลยนะครับ เยี่ยมจริงๆเห็นไหมครับ ก็เอาฝาหน้าไปไว้ที่อื่นได้นะครับ เนี่ยแปรงขนยาวๆหน่อยนะมาปัดๆแถวนี้นะครับ ก็สะอาดแล้วล่ะนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนต้องการที่จะแกะออกมา หรือเพื่อนคนใดมีอยากจะแกะดูเล่นก็ได้ หรือว่า อยากจะแกะดูนะครับ หรือว่าขี้เกียจดูก็ดูจาก YouTube ช่างวิทย์นี่ก็ได้ช่างวิทย์แกะมาให้ดูกันนะครับเพราะว่าแกะออกมาก็คงจะเห็นเหมือนกันนี่แหละนะครับ ภายในก็น่าจะเหมือนกันนี่แหละ เพราะว่าถ้ารุ่นเดียวกันนะพูดถึงนะครับ ถ้ามันคนละรุ่นมันคนละอย่างนะครับ แปรงขนยาวๆปัดหน่อยนะครับ ก็ปัดได้เท่าที่ปัดได้นั่นแหละนะครับ มัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วปัดฝุ่นออกเฉยๆนะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือแกะให้ดูภายในมันนั่นแหละ นะครับเครื่องนี้ เผื่อเพื่อนอยากจะแกะดูภายใน <laughs> นั่นแหละครับเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็ปัดฝุ่นออกทำความสะอาดและปัดฝุ่นแล้วก็ประกอบเข้าไปแค่นั้นแหละนะครับ
น้อยพันยากดอกอันนั้นน้อยพันลูกนั่นนั่นนี่คิวสีอยู่ยังคือ
เสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้มิกสวยงามแบบนี้นะครับไปใช้งานนะครับ
อันน้องชาวมอรับนั่นเล่าเบาที่หาลำนั้นกินยา
พอดีว่าเครื่องนี้มันไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับแค่วอลลุ่มจวดจ้าดหน่อยเดียวเองนะครับ แล้วก็มีฝุ่นเยอะหน่อยก็ทำความสะอาดแล้วก็ได้
หาลำนั้นรับจ้างเงินพ่อเลี้ยงชีพที่บัง
มิกใหม่กลับไปใช้งานนะครับนะ
เดี๋ยวนี้แม่นบ่นอนั้น
แล้วผมก็ QC ทุกช่องแล้วล่ะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับ
บ่มีแนวดอกแก่คนสิทนได้บ่ละนาง
ช่างวิทย์ต้องจากไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ทำความสะอาดมิกสวยงามแล้ว
คุณเซินจังทีเหลียวนั้นม
ไปแล้วนะครับนะ
จ้างก็อยู่ดอกบ่ได้ย่าแม่ใหญ่ปานเล่า
แต่มันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่มัน
ที่สั่นเส้นเจ้าเย็นอย่าง
รุ่นเดียวกันเลยนะครับนะตัวนี้เอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับนะ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับ
เอาเด้อขั้นบ่มีนั่นแนวไทย
คลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ขั้นบ่มีดอกแนวอยู่หูขั้นบ่ดำยันยันแต่สักดอกนั่นดันสิเป็นบ้าปวงละมือ